ชื่อออนมันปูค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เราจะเอามันปูมาย่าง นี่ค่ะ ปูมันปูที่อยู่ในกระดองเนี่ยค่ะ เราจะเอามาย่าง ย่างกินกับข้าวเหนียว เพื่อนๆเคยกินกันไหมคะ มันปู แล้วมันปูก็จะมี สามสีเลยนะเพื่อนๆ ก็จะมีออกสีครีมขาวๆเนี่ยค่ะ นี่แบบนี้ แล้วก็จะมีแบบสีเหลือง เหลืองอ่อนๆ สีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็จะมีสีเหลืองเข้ม นี่สีเหลืองเข้ม เอามาย่างไฟ มาย่างไฟอ่อนๆค่ะ กระดองมันปูมาย่างไฟ ปูมีแต่ตัวเล็กๆค่ะ ไม่มีตัวใหญ่เลย ตาไปขุดมาค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเอามาย่างบนเตาถ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ กำลังจะเดือดแล้วค่ะ กำลังเดือดฟุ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 ดเลยค่ะมันปู ย่างไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรงมันก็จะไหม้ก่อนเนาะ เพื่อเพิ่มความนัวนะคะเพื่อนๆ แอลก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ เอาหางช้อนเนาะค่ะ ใส่ไปนิดนึง กระดองละนิดละนิดละนิด เพื่อเพิ่มความเค็ม รสชาติที่ได้ก็จะมันๆเค็มๆ กินกับข้าวเหนียวก็จะได้อร่อยค่ะ พอเราดูแล้วมันเหลืองมันสุกได้ที่แล้วค่ะ ก็จะคีบมาใส่จานค่ะ ไปกินกับข้าวเหนียวนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ย่างเสร็จทุกอันแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปกินกันค่ะเพื่อนๆ ไปลองชิมกันนะคะเพื่อนๆ รสชาติจะเป็นยังไง เพื่อนๆมาชิมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเอาไปกินกับข้าวเหนียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ย่างมันปู เดี๋ยวจะเอาไปกินกับข้าวเหนียว นะคะ นี่ค่ะ มันปูแล้วก็จิ้มเข้าไป นี่ค่ะ กินเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็จะมีรสชาติ หอมมันแล้วก็เค็มกร่อยๆ อร่อยมากเลยค่ะ เยี่ยม ไปลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ มันอร่อยจริงๆค่ะ